ำแห้ง ให้กูแลงดีว่าน้ำท่วม ปนานต่อปล่อยไปเด้อ ลองดูนะ น้ำท่วม ต้องว่าดีกว่าคน เดี๋ยวกูอย่าเปลี่ยนว่าบ่เนี่ย เรามันมึงที่ได้ใจบ่ อย่ามาปล่อยโปลกแล้วในบิงปีนี้ ก้าวเตี้ยจัด ปิงได้ตำเอิ้นเดียวแต่ ร้องเพลงแล้วก็น้ำท่วม ถ้ามึงร้องเป็นเต็มมาโบผมมาร้องหรือแรงไม่เหลือร้องเพลงตึงไม่ปลอว่าเหมือนกัน ในพี่เต้งลองดูสิพี่ ก็ลองได้ นาตัว นว่าดีกว่ากูเลย พี่ว่านังแค่กันกูเลยจะดีกว่า นั่นตอนปีนี้ตู้บันเตเบตกลาตาเป้เดดังกูโบลังการตาแต่ปัจจัยจะกู ร้องเพลงมันเตะปลายเด้อ ไอ้ไรมันติดกันได้ มันร้องเพลง อยากแก้ไปน้ำท่วม นอตัว ไอ้ยาเก่ง อันปีอะไรอันอยากกันแล้ว มึงร้องได้ในเพลง อ๋อ กูเคยออกอัลบั้มแล้ว
พี่นุ้ยมีอัลบั้ม
ไม่เจอไปได้ลังจากโลกใต้ ไม่ใช่อัลบั้มนั้น อัลบั้มเพลงเคยทำแล้ว เคยทำแล้ว เพลงไอ้ร้อยที่มึงดังแต่แรกที่กูดัง จมพงวงโลกรักแต่ไงเพลงไอ้ร้อยวะเพลงปาลีปาลอย ไอ้ไรก็ปาลีปาลอย แต่อีใกล้ก้อยมันก็ใกล้ปาลีกับปาลอยเนี่ย หมดลูกหลานกันเราไปหมด ในลองร้องเลยที่ปาลีปาลอย ฟังนะ ปาลีเป็นเปื่อนดีกับปาลอย บ้านอยู่น้อย บ้านอยู่ทะเลน้อย ปัดลุงเนาะ ตั้งปลอยปาลี อยู่แก่อย่าตามแรง ไอ้ไรต่ำเต้าไรมึงพี่น้องยามือปาลี บ้านอยู่ ทะเลน้อยตั้งปลอยปาลี ปาลีใกล้อ้อยชวนปลอย คนนี้ คนนี้แล้วกูอะไรตีอ่ะ มึงอยากคิดไปก่อนแล้ว มาตาแต่กูไม่พูดนะลุงกันนึกหลายคน ไม่ใจยับ กูยับเปลือออกกูจะดิว สิดิว ปาลีใกล้อ้อย ชวนปลอยคนนี้ คอยช่วยเหลือปาลี เพราะยังไม่มีอันตำ ลุงเจ้าเจ้าปาลีไปหาอ้อย แกมาชวนปลอย ไปเป็นเพื่อนประจำ ปาลีหาอ้อย ให้ปลอย นั่งบนน้ำอ๋อ นั่งบนน้ำ แต่ใจไม่ลงหาอ้อยกันเย็นกันนะ ว่าลุงอ๋อ นั่งบนน้ คมลงเห็นมีตัวดำไม่โรยตำปลือดี เรียกลุงไม่นั่งอยู่ใต้คนคอย ให้มาช่วยป้าน้อย มาเลยอ้อย ว่าเลยมี อ๋อ ลุงไม่ตาลอยคมเลนห้อยปลี ก้าวมาแก่กะยินมี รู้ว่ามีอันตราย ลุงไม่ เห็นมีเหลียวใจให้ เพราะมันเป็นมีควายตั้งดูรายตั้งใหญ่ โอ้ เห็นมีมาไกลตั้งยิ่งใจตกใจ วิ่งไปยบกลางลุงไม้กันแต่ตายคนคอ